อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวโจทย์ของจริงเลยนะเป็นอันนี้เป็นโจทย์คณิตศาสตร์ของ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หกในปีหกเจ็ดนะครับ อ่ะเรามาดูโจทย์ที่เขาให้ก่อน ต้อมตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมแผ่นหนึ่งออกเป็นสองส่วนอ่ะวงกลมตัดออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันก็คือแบ่งครึ่งวงกลมนั่นแหละเอาง่ายๆเหลือแค่รูปนี้อ่ะเข้าใจโจทย์แล้วแล้วนำกระดาษส่วนหนึ่งที่ตัดไประบายสีอ่ะระบายสีลงไปแล้วเพียงด้านเดียวต้นต้อมวัดความยาวส่วนโค้งของกระดาษครึ่งวงกลมได้สี่สิบสี่นิ้วนี่สี่สิบสี่นิ้วอ่ะเขาก็เขียนมาให้แล้วเราไม่ต้องทำอะไรอ่ะเขาถามว่ากระดาษส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่กี่ตารางนิ้วให้ค่าพายเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะเราก็ดูเลยสิ่งที่เราต้องหาถ้าเราจะหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีก็คือพื้นที่ใช่ไหมเราต้องรู้อะไรพาย r ยกกำลังสองถูกไหมถ้าเราจะหาพื้นที่แต่เป็นครึ่งวงกลมก็จะต้องเป็นหนึ่งส่วนสองพาย r ยกกำลังสองซึ่งค่า r เรายังไม่รู้เขาให้อะไรมาที่เราจะไปตามหาค่า r ได้เขาให้อะไรเรามาที่เราจะไปตามหาค่า r ได้วัดความยาวส่วนโค้งครึ่งวงกลมได้สี่สิบสี่นี่แหละคือสิ่งที่เราจะตามหาความยาวส่วนโค้งของครึ่งวงกลมก็คือความยาวเส้นรอบวงนั่นแหละแต่เป็นครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นต้องเป็นหนึ่งส่วนสองอันนี้คือครึ่งเดียวสูตรหาเส้นรอบวงวงกลมคือคูณด้วยสองพาย r ถูกไหมสองพาย r หาความยาวเส้นรอบวงหนึ่งส่วนสองคือแค่ครึ่งเดียวเราเอาแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเราเอาสองตัดสองทิ้งก็จะเหลือแค่อะไรพายกับ r ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นครูไม่ลบแล้วกันเดี๋ยวงงพาย r อ่าเพราะฉะนั้นพาย r ของเราเท่ากับพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือเท่าไหร่ไม่รู้คูณกับ r ไปแล้วมันได้เท่าไหร่สี่สิบสี่ถูกไหมหนูแก้หา r ได้ไหมได้หนูก็แค่ย้ายข้างสมการคือ r ของหนูเท่ากับสี่สิบสี่หารด้วยยี่สิบสองแล้วหนูก็เอาเจ็ดมาคูณหารด้วยจากยี่สิบสองส่วนเจ็ดกลายเป็นคูณด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสองแค่นั้นเองหนูเอายี่สิบสองตัดเป็นสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ r เท่ากับสิบสี่ง่ายไหมอ่ะหนูได้ r แล้วสิบสี่หนูก็ไปแทนที่สูตรข้างบนเพราะฉะนั้นสูตรข้างบนคือหนึ่งส่วนสองพาย r ยกกำลังสองแทนเลขลงไปเลยหนึ่งส่วนสองพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ยกกำลังสองก็คือสิบสี่ยกกำลังสองหรือครูจะเขียนเป็นสิบสี่คูณสิบสี่ก็ได้เพราะว่าสิบสี่ยกกำลังสองก็คือสิบสี่ สองตัวทีนี้เจ็ดตัดสิบสี่เหลือสอง สองตัดสองเหลือหนึ่งเหลือแค่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง คูณด้วย สิบสี่ อ่า แค่นี้ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสอง คูณ สิบสี่ ได้เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ สองร้อยยี่สิบ บวกกับเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบแปด ถูกไหม เลขถูกไหม ถูกแล้วเนาะ เป็น สองร้อยยี่สิบ บวก แปดสิบแปด เป็น สามร้อยแปด เนาะ ตอบข้อนี้ อ่า แถมให้นิดหน่อยว่าทำไมคิดเลข คิดในใจคิดยังไง อันนี้เป็นสูตรของครูเองนะ แถมให้เล็กน้อย การคูณเลขเมื่อกี้นี้ครูคูณในสมบัติการคูณ ยี่สิบสอง คูณด้วย สิบสี่ หนูกระจายสมบัติการคูณ ยี่สิบสอง คูณ สิบ บวก ยี่สิบสอง คูณ สี่ อ่า ได้เท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ อันนี้เลขกลมๆ บวกด้วย ยี่สิบสอง คูณ สี่ ก็คือ แปดสิบแปด หนูมาบวกกันเป็น สามร้อยแปด นี่นะ สมบัติการกระจายไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่านะ นี่เป็นแบบนี้ อ่า ตรงนี้หนูดึง ยี่สิบสอง ออกมาก็จะกลายเป็น ยี่สิบสอง คูณ วงเล็บ สิบ บวก สี่ แบบนี้ จำได้กันไหม เคยเรียนกันหรือยัง อ่า ประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นข้อหนึ่งของโจทย์วงกลมในคณิตศาสตร์ป หก ที่เป็น โอเน็ต ที่ส่วนใหญ่เขาจะเอามาออกนะ ส่วนใหญ่ทุกปี ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าอย่างน้อยจะต้องมีการถามในเรื่องของวงกลม แน่นอน อย่างน้อยหนึ่งข้อ ปีนี้ก็มีสองข้อเลยนะ ปีหกเจ็ด รู้สึกว่าจะมี เอ้ย ปีนี้เหมือนจะไม่ใช่ปีหกเจ็ด จำไม่ได้ปีไหน แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกปีถ้าเรากดเข้าไปดูหาตามในเว็บนะ ที่เป็นข้อสอบโอเน็ต จะมีข้อสอบที่เป็นวงกลมทุกปี ยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะ ถามเดี๋ยวครูจะมาตอบนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ สำหรับเรื่องวงกลมพื้นฐานของคณิตศาสตร์ป.ต้นนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป